โอเคครับ อันนี้ก็ ตอนต่อมานะ อันนี้จะพาไปที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับ นี่ เราจะตามไป นี่เราก็มาถึงอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไง เราก็มาถึงจุดจอดรถของ อุทยานประวัติศาสตร์แล้วนะ เข้าไปดูกันว่าเป็นยังไง นี่ก็คืออุทยานประวัติศาสตร์นะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย เราไปเที่ยวในอุทยานกันมาดูกันว่าจะมีอะไรให้เที่ยวบ้าง อันนี้มีของที่ระลึกนะ เนี่ยของที่ระลึก ตอนนี้ก็จะมานั่งกินกาแฟเฉยๆนะ ไปแล้วก็จะขึ้นรถรางเที่ยวนะ ไม่รู้เขาจะพาไปจุดไหนบ้าง เอ้ย ตรงนี้อะไรเนี่ย วัดทุ่งเศรษฐี เฮ้ย เราก็ได้รับ แล้วที่นี่เนี่ยก็ยังได้รับ ขึ้นเป็นมรดกโลกอีกด้วยนะ อุทยานเนี้ย เข้าไปดูวัดกันดีกว่า โอ้นี่วัดทุ่งเศรษฐีนะนี่ ก็เป็นวัดที่สวยงาม วันนี้ก็ คำบรรยายวัดทุ่งเศรษฐี โอ้นี่ครับคำบรรยายวัดทุ่งเศรษฐี วัดทุ่งเศรษฐีสร้างในสมัยสุโขทัย ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองศรีสัชนาลัยบริเวณหน้าประตู รามณรงค์ ตัววัด หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เฉียงเหนือ แผ่นผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กำแพงวัดเป็นแท่งศิลาแลงปักเรียงชิดกัน มีประตูทางเข้าวัดที่กึ่งกลางและกำแพงทั้งสี่ด้าน สถาปัตยกรรมภายในวัดประกอบด้วย วิหารหลวงเป็นอาคารโถงขนาด6ห้อง ไม่มีผนัง มีหน้ามุกด้านหน้ายาว3ห้องเสาอาคาร เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านในมีฐาน ชุกชี ลดชั้น2ระดับด้านหลังวิหารเป็นเจดีย์ประธานทรงกลมแบบสุโขทัย ประดับใต้องค์ระฆังด้วยชุดบัวถลา และมีซุ้มพระประจำด้าน ทั้งสี่ที่ฐานเขียนชั้นล่างสุดมีเจดีย์ลายสี่องค์ ซึ่งเหลือเฉพาะส่วนฐานชั้นล่างสุดจึงไม่สามารถระบุรูปทรงเดิมได้ วันนี้ก็เป็นคำบรรยายของวัดทุ่งเศรษฐี ซึ่งต่อไปผมก็จะขึ้นรถรางนะแต่ตอนนี้คนขับไม่รู้ไปไหน ก่อนมารอรถรางผมมาชมศูนย์บริการข้อมูลก่อนละกันทุกคน ไปเข้าไปดูว่าจะเป็นไง เข้าไปชมนิทรรศการกันนะทุกคน มีวัดสวย นี่ก็คือห้องนิทรรศการนะไปดูว่า จะมีอะไรบ้างนะ ห้องแรกคือเมืองเฉลียง อ๋อเมืองเฉลียงนี่ประวัติ เมืองเฉลียง มีเป็นวิดีโอด้วยนะทุกคนนี่ อันนี้ก็คือพัฒนาก่อนสมัยสุโขทัยนะ นี่ก็ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 9 นะ พัฒนามาถึง พุทธศตวรรษที่ 18 นะ เป็นวัตถุต่างๆนะที่พบ วัตถุต่างๆ นี่ ก็ประมาณนี้ โอเค ไปห้องต่อไป ห้องต่อไปคือ เมืองศรีสัชนาลัยไปกัน โอ้โห ข้อมูลเยอะมากทุกคน อันนี้ก็ห้อง เมืองศรีสัชนาลัยนะ เดี๋ยวพาไปดูว่าข้อมูลเป็นยังไง ไปดูกัน ตรงนี้เลยนะ พัฒนาการสมัยสุโขทัย อยุธยาและรัตนโกสินทร์ อ๋อ นี่ สมัยสุโขทัยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ต่อมาก็สมัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์ ศตวรรษที่ 21 ถึง 24 ศิลปกรรมเมืองศรีสัชนาลัย ตรงนี้มีช้างด้วยนะ แล้วก็มีบอกด้วยว่าห้ามปีนป่ายนะครับ โอ้ย เจดีย์ดอกบัวทรงดอกบัว โอ้มาเจอทางออกทุกคน อันนี้พระพุทธรูปลีลา ต่อมานะครับทุกคนคือห้องนิทรรศการที่2 ห้องนิทรรศการที่2โว้ อะไรเนี่ย อ๋อ วัตถุต่างๆ นี่ก็วัตถุ การค้าสังคโลก อันนี้เส้นทางการค้าของสังคโลก อันนี้ก็บอกจุดต่างๆ มีสีฟ้า สีชมพู สีอะไรต่างๆ ก็บอกต่างๆ ก็มีสีฟ้าคือแหล่งผลิตเครื่องสังคโลก ได้แก่เมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย สีชมพูคืออยุธยาศูนย์กลางการค้าเพื่อการส่งออกเครื่องสังคโลกไปยังดินแดนต่างๆ สีเหลืองก็คือแหล่งที่พบเครื่องสังคโลก ส่วนสีเขียวคือประเทศจีนเกิดการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ ส่งผลให้เกิด ให้การผลิตเครื่องถ้วยหยุดชะงัก แหล่งที่พบเครื่องสังคโลกก็มี เมืองท่าในอ่าวเบงกอล เมาะตะมะ เกาะสุมาตราและ เกาะสุมาตราฟิลิปปินส์แล้วก็ ญี่ปุ่น โอ้นี่ก็อันนี้เตาประทุนนี่ บอกของอุปกรณ์ วัตถุต่างๆ เตาตะกรับโอ้นี่ โอเคไปดูห้องต่อไป คุณค่าแห่งความเป็นมรดกโลก โอเคสำหรับห้องนิทรรศการก็มีให้ชมประมาณนี้แหละทุกคน ไม่ได้มีอะไรเยอะมากก็บอกประวัติต่างๆนะ เดี๋ยว ตอนนี้ออกมาข้างนอกก็โอ้ย นี่อันนี้ คือแผนที่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัยนะ อันนี้คือแผนที่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัยก็มี อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย น้ำตกสายรุ้ง อุทยานแห่งชาติรามคำแหง วัดถ้ำพระแม่ย่า ศูนย์ศึกษาและอนุรักษ์เตาสังคโลก แล้วก็อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะ อันนี้คือแผนที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย นี่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะก็ ไฮไลท์ที่นี่ที่ผมอยากไปก็คือวัดช้างล้อม วัดเจดีย์เจ็ดแถว แล้วก็วัด น่าจะมีวัดประมาณนี้ทุกคนโอเคเดี๋ยวกลับขึ้นรถกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ ผมก็รอรถนะ ซึ่งรถออกบ่ายนะตอนนี้เขากำลังพักอยู่นะ ซึ่ง จะตัดไปตอนแบบรถเริ่มออกเลยแล้วกันทุกคนครับผมไม่ต้องนั่งรถหลักไปหลักเพราะว่ามันเดินไปได้นะเพิ่งรู้ เดี๋ยว เนี่ยเส้นเนี้ย ดูกันว่าแถวนี้จะมีอะไรเที่ยวบ้าง ผมอยากไปที่วัดที่ผมอยากไปเท่านั้นไม่รู้จะได้ไปวัดมีรอยอะไรให้ผมชมบ้างนะ ไปดูกันเข้ามาข้างในก็ อากาศร่มรื่น ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำ มีบัวเต็มเลย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย นี่เข้ามาข้างใน มีคนปั่นจักรยานด้วยทุกคนเดินมาเจอจุดแรกเลยเนี่ย อันนี้เนี่ย ประตูรามรงค์และป้อมประตู อ๋อ น่าจะตรงนี้นะ ตรงนี้คือประตูรามรงค์และป้อมประตู ก็มีประมาณเนี้ยเดี๋ยวไปต่อไปกันต่อ เราจะลอดซุ้มประตูแบบนี้เลยเหรอ ก็ถ้าใครมาตรงนี้นะแล้วก็จะไปวัดอื่นก็มาถ่ายรูปได้นะ ก็สวยเหมือนกันนะ ทุกคนครับ เดี๋ยว เราไปที่ต่อไปกันว่าจะเป็นไง อันนี้ก็ออกจากประตูรามนรงค์แล้วไปต่อไปว่าจะคืออะไรไปกัน อันนี้บอกไปจุดต่างๆ ก็ไปวัดเขาสุวรรณคีรี ก็เลี้ยวซ้ายไป 1.5 กิโล 1,500 เมตร วัดนางพญา เลี้ยวไปทางขวาก็ 300 เมตร ส่วนวัดช้างล้อม 800 เมตร ไปกัน
ไปสองวัดไม่พอมั้ง
800 เมตร ไปไว้ชิวๆคือคุณได้เลือกได้สองทางคือเดินกับนั่งรถรางนะแต่ผมเลือกเดินเพราะว่า เขาคือรถรางเนี่ยมันพักอยู่นะผมเขียนรอผมก็เลยเดินนี่แหละ มันน่าจะไวกว่า ระหว่างทางนี้ก็เป็นกำแพง เป็นประตู เป็นกำแพงนะเดินมาเลยผมเจอวัดแรก ไม่รู้ชื่อวัดอะไรเดี๋ยวไปดูชื่อ โดยวัดแรกนั้นชื่อว่าวัดนางพญานะ นี่ก็เป็นรูปแบบสันนิษฐาน เดี๋ยวไปดูว่าเป็นไง วัดนางพญา แต่นี่ไม่ใช่วัดที่เราต้องการไปนะเราจะไปวัดที่เป็นไฮไลท์ นะวัดที่ผมอยากไปคือวัดช้างล้อม แล้วก็วัด เจดีย์เจ็ดแถว ก็คืออีกหนึ่งวัดที่ผมอยากไปก็คือวัด พระบรมธาตุเมืองเฉลียง แต่จำได้ว่าผมเคยเห็นมันมีไม่รู้มีไหมเดี๋ยวไปดูกัน มาเจอจุดไปนะ ถ้าเลี้ยวไปตรงนี้เนี่ยก็ไปสามวัดได้เลยคือวัดเขาพนมเพลิง 700 เมตร วัดช้างล้อม 500 เมตร และวัดเจดีย์เจ็ดแถวอีก 400 เมตรนะครับ ไปกัน ไปกันต่อครับทุกคนเราไม่เหนื่อยนะ ชิวๆครับ เดินมาเริ่มไกลนิดนึงนะแต่เราก็ยังไม่ถึงเลย คือผมมาเจอวัด เราไม่รู้วัดอะไรนะเดี๋ยวดูชื่อก่อน วัดอะไรวัดอะไรน้อ ชื่อวัดนี้ชื่อว่าวัดหลักเมืองนะครับเนี่ย วัดหลักเมือง ก็แวะมาได้นะทุกคน แต่วันนี้เราไม่ได้แวะวัดนี้นะ เราจะไปแวะวัดที่ผมต้องการไป ถึงให้ได้ แต่ระหว่างทางเดินผมก็ถ่ายสักหน่อยก็ได้นะ ก็ถ่ายสักหน่อยก็ได้นะ เพราะว่า มันมีจุดถ่ายอยู่นิดนึง เจอวัดตรงนี้ไม่รู้ชื่อวัดอะไรไปดูกัน ใกล้ๆกับวัดหลักเมืองเนี่ย ชื่อวัดนี้คือวัดสวนแก้วอุทยานใหญ่โอ้โห ยังไม่เจอวัด ไปกันต่อไป เอ้ยตอนนี้ก็เดินมาถึงวัดอะไรสักอย่างไม่รู้ดูชื่อกัน วัดอะไรเนี่ย โอ้ ถึงวัดแรกที่ผมต้องการแล้วก็คือ วัดเจดีย์เจ็ดแถวนะครับนี่ วัดเจดีย์เจ็ดแถว ว้าว สวย สวยมาก เข้าไปดูด้านในกันว่าจะเป็นไง เข้าซุ้มประตูนี้เข้ามาข้างในนะ ก็เจอกับวัดแบบนี้โอ้ เจดีย์เจ็ดแถวโอ้โห ในวัดนี่สวยครับ โอ้โห สวยมาก โอ้โหวัดเจดีย์เจ็ดแถวสุดยอดครับ เรามาได้หนึ่งวัดแล้วที่เราต้องการอีกสองวัดเท่านั้น อีกสองวัดนะวัดต่อไป ก็คือวัดช้างล้อมนะ โอ้สวย สวยมากครับ ทุกคนครับเดี๋ยว ไปจุดวัดต่อไปกันก็คือวัดช้างล้อมซึ่งตอนนี้ผมก็ชม วัดเจดีย์เจ็ดแถวเสร็จแล้วนะไปกันครับเดี๋ยวเราพาไป ชมวัดต่อไปกัน ไปกัน ตอนนี้ชมวัด เจดีย์เจ็ดแถวเสร็จแล้วต่อไป คือวัด ช้างล้อมนั่นเองครับ มีกันว่าจะเป็นไงนะ ตรงนี้ก็คือวัดช้างดูวัดนี้สวยมากทุกคน ไปดูกันว่าคือวัดอะไรนะไป ทุกคนนี่คือวัดช้างล้อมนะครับ โอ้วัดที่อันที่สองที่ผมต้องการนะ สวยมากทุกคน เดี๋ยวผมแต่ผมไม่เข้าไปข้างในหรอกมันร้อน ให้ดูวิว นี่วัดช้างล้อมสวยมากเลยนะ สวยมาก นี่วัดสวยนะ ทุกคนครับ วันนี้ผมก็ชมวัดช้างล้อมเสร็จนะครับตอนนี้ผมก็คงไม่ไปชมนะวัดนั้นนะ วัดพระบรมธาตุเมืองเฉลียงคือเพราะตอนนี้ผมเหนื่อย นะครับชมสองวัดนี้โอเคเดี๋ยวผม กลับไปที่ลานจอดรถกันดีกว่าครับ